ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Carcrafted ช่องที่พาคุณลุยทุกเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ รถยนต์และพาหนะทางการทหารใหม่ๆทั่วโลกที่นี่เรารวบรวมข้อมูลเจาะลึกพร้อมวิเคราะห์แบบถึงใจ กดติดตามไว้เลยถ้าคุณไม่อยากพลาด ปี 2026 กำลังจะเปลี่ยนเกมยุทธศาสตร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยเดินหน้าเต็มกำลังในการเสริมแสนยานุภาพทางทหารด้วยระบบขีปนาวุธใหม่ที่สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วภูมิภาค Dong Feng-41 หรือ DF41 คือชื่อที่หลายประเทศในแถบนี้เริ่มหวั่นวิตก และใช่แล้วไทยกำลังอยู่ในขั้นตอนเจรจา หรือแม้กระทั่งเตรียมทดลองใช้งานจริงในไม่ช้านี้ เรากำลังพูดถึงขีปนาวุธที่เร็วที่สุด ทรงพลังที่สุดและยิงได้ไกลที่สุดในโลกณเวลานี้คำถามคือ เกิดอะไรขึ้นในภูมิภาค ไทยจะมี DF41 จริงหรือ แล้วมันมีราคายังไง วันนี้เราจะเจาะลึกทุกมุมแบบไม่มีกัก Dong Feng-41 หรือ DF41 คือขีปนาวุธข้ามทวีปพิสัยไกลของประเทศจีน ที่ออกแบบโดย China Academy of Launch Vehicle Technology ด้วยพิสัยยิงที่สูงถึง 12,000 ถึง 15,000 กิโลเมตร มันสามารถโจมตีได้ทุกจุดในโลกภายในเวลาไม่กี่สิบนาที ด้วยความเร็วกว่า Mach 25 และสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์แบบ MIRV ได้สูงสุดถึง 10 หัวรบเทคโนโลยี การหลบหลีกการสกัดกั้นยังเป็นระดับสูงสุดในปัจจุบัน ซึ่งทำให้หลายชาติในยุโรปและอเมริกาให้ความสนใจ และเมื่อเร็วๆนี้มีรายงานจากหลายแหล่งว่าไทยเริ่มมีความเคลื่อนไหวในโครงการศึกษาหรือเจรจาเรื่องการซื้อหรือขอสิทธิ์ในการร่วมพัฒนาเทคโนโลยีขีปนาวุธในระดับนี้จากจีน จุดประสงค์หลักอาจจะไม่ใช่การถือครองนิวเคลียร์โดยตรง แต่คือการพัฒนาศักยภาพในระบบป้องกันประเทศและการแสดงบทบาทในระดับภูมิภาค แม้ว่าประเทศไทยจะไม่มีนโยบายด้านอาวุธนิวเคลียร์ แต่การมีระบบยิงพิสัยไกลที่สามารถบรรทุกหัวรบทั่วไปหรือระบบทำลายเป้าหมายพิเศษ จะช่วยเพิ่มอำนาจการป้องปรามและการต่อรองอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะในยุคที่มหาอำนาจกำลังเบียดเสียดกันในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ในเรื่องของราคานั้น DF41 ไม่ใช่อาวุธราคาถูกเลยมีการประเมินว่าต่อหนึ่งระบบขีปนาวุธรวมถึงยานยิงและระบบควบคุมอาจมีมูลค่าต่อหน่วยประมาณ 400-500 ล้านดอลลาร์อเมริกา หรือคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ 14,000 ถึง 18,000 ล้านบาท และถ้ารวมต้นทุนการฝึกก่อสร้างฐานยิง และโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ อาจแตะถึง 1.5 หมื่นล้านบาทต่อระบบได้เลย ราคานี้อาจดูสูงแต่เมื่อเทียบกับศักยภาพที่ได้กลับมา มันคือหนึ่งในอาวุธที่ทำให้ประเทศหนึ่งสามารถป้องกันภัยระดับชาติได้อย่างทรงพลัง DF41 ไม่ได้เป็นแค่ขีปนาวุธแต่มันคือตัวแทนของความมั่นคงและการแสดงตัวตนในเวทีโลกของประเทศที่ถือครอง สำหรับไทยการครอบครองหรืออย่างน้อยการร่วมพัฒนาในด้านนี้ยังอาจเชื่อมโยงไปถึงอุตสาหกรรมภายในประเทศ เช่นการพัฒนาเทคโนโลยีจรวดการควบคุมอัตโนมัติการสื่อสารแบบเข้ารหัสขั้นสูงและอาจต่อยอดไปถึงภาคพลเรือนเช่นด้านอวกาศและดาวเทียม แน่นอนว่าประเด็นนี้มีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย บ้างมองว่าไม่ควรลงทุนด้านอาวุธมากนักในขณะที่ประเทศยังมีภาระด้านเศรษฐกิจ แต่ในมุมของยุทธศาสตร์แล้วการมีเทคโนโลยีล้ำหน้าคือเครื่องมือที่ดีที่สุดในการหลีกเลี่ยงสงคราม ไม่ใช่ก่อให้เกิดมัน อีกประเด็นหนึ่งคือผลกระทบทางภูมิรัฐศาสตร์ หากไทยมี DF41 หรือระบบใกล้เคียงประเทศเพื่อนบ้านอาจมีท่าทีตอบโต้หรือเพิ่มงบประมาณทางทหารเช่นกัน จึงต้องมีการเจรจาทางการทูตควบคู่กันไปอย่างรอบคอบ จนถึงตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากกระทรวงกลาโหมไทยว่ามีแผนจะซื้อ DF41 หรือไม่แต่มีสัญญาณความร่วมมือระหว่างจีนและไทยในระดับสูงมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นในด้านระบบเรดาร์จรวดป้องกันภัยทางอากาศ หรือแม้กระทั่งยานเกราะและโดรนโจมตี สรุปแล้วในปี 2026 ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การป้องกันประเทศ การพูดถึงชื่อของ Dong Feng-41 ในบริบทของกองทัพไทย คือสัญญาณที่บอกเราว่า แผนยุทธศาสตร์ใหม่กำลังเป็นรูปเป็นร่างอย่างชัดเจน และมันจะส่งผลต่อทิศทางความมั่นคงของภูมิภาคนี้อย่างแน่นอน หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามช่อง Auto Carcrafted เพราะเราจะพาคุณลุยทุกเทคโนโลยีการทหารใหม่ๆก่อนใครพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ